เข้าสู่การแข่งขันฟุตซอลรายการ imane Thailand Futsal League U18 2022 ก็มีตัวรับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับก็เดินทางมาถึงในคู่ที่2ครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับระหว่างปทุมคงคาพบกับทางด้านของโรงเรียนราชวิทย์บางเขนนะครับ ครับกลับมาชมกันต่อนะครับกับใน คู่บิ๊กแมตช์วันนี้นะครับในคู่ที่2ทางด้านของปทุมคงคานะครับ ต้องการ3แต้มทั้ง2ทีมครับศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วตรงนี้ตัดมาทางด้านของโอ้โหยกมาตรงนี้ ปาดมาในช่วงทด ช่วง30กว่าวินะครับของครึ่งเวลาแรก ไม่มีทีมไหนอยากเสียประตูในช่วงนี้แล้วแล้วตัดได้แล้วปทุมคงคาพาขึ้นมาดักไว้ได้แล้วโอ้โหเสียหลักไปเองตรงนี้แปมาโอ้โหผ่านมาเรียบร้อยครับมาแล้วครับทางด้านปทุมคงคาได้ประตูขึ้นนำแล้ว จากจังหวะปาดมาแล้วยืนดักรออยู่เสาสองนะครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนปทุมคงคาได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 8 กรประเสริฐนิลบดีครับ
เป็นหมายเลข8ครับกรประเสริฐนิมดีในช่วง17วิครับมาปทุมคาขึ้นนำในครึ่งเวลาแรกโอ้โหเอาแล้วครับสนุกแล้วครับหลังจากนี้มีสกอร์แล้วครับในช่วง17วินาทีสุดท้ายครับธนวัฒน์มาตามเข้ามาบล็อกไว้ได้เร็วครับเป็นบอลคิงเข้ามาของทางด้านราชวินิตบางเขน ศิริพัฒน์บางยี่ขัน ศิริพัฒน์แปะมาโอ้โหบอลมันใกล้เท้าไปนี่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห มาแล้วครับเสมอครับชาตรีอาสนาครับยิงจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะยิงไม่ดีนะครับแต่บอลมันไม่ห่างตัวแล้วตามจังหวะสองครับตีเสมอได้แล้วครับ
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนราชนิตบางเขนได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 8 ชาตรีอาสาสนา ทำให้สกอร์กลับมาเสมอกันอยู่ที่1-1ครับเวลาการแข่งขันยังเหลืออีก14นาทีเศษ
หนึ่งกำลังจะผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังนะครับกำลังจะ ผ่านครึ่งทาง10นาที ปาดมาตรงกลางโอ้โหครับมาแล้วปาดสอดเข้ามาจิ้มนะเป็นหมายเลข8ครับทางด้านของกรประเสริฐนินบดีได้ประตูขึ้นนำครับ แล้วบินแล้วครับปทุมคงคานะครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนปทุมคงคาได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 8 กรประเสริฐนิลบดี
โอ้โหจากจังหวะเส้นข้างเข้ามาแล้วสอดมาจิ้มสวนทางเข้าไปเลยครับสองประตูไม่ทันครับทางด้านของพัชรดลสุวรรณไทยเอาเลยครับปทุมคงคากลับมานำอีกครั้งโอ้โหแล้วนี้ ยกคืนมาหลังครับทางด้านของสุรศักดิ์ชายประหลัด ไหลเส้นข้างมาลูกนี้ ตัดมาตรงกลางแล้วตัดบอลได้แล้วทางด้านของราชวิทย์บางเขนยิงโอ้โห มาแล้วครับราชวิทย์บางเขนแล้วเป็นหมายเลข16นะครับ
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนราชนิตบางเขนได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
ตัดบอลได้
16 เสริมสุทัศน์ยิ่งนอกนะครับ
โอ้เป็นเรียกว่าตัดบอลได้แล้วพาเข้าไปยิงเรียกว่า
ทำให้สกอร์กลับมาเสมอกัน ที่2-2นะครับในครึ่งเวลาหลัง เวลาการแข่งขันยังเหลืออีก3นาทีเศษนะครับ
เรียกว่าตัดบอลได้แล้วพาบอลไปแล้วยิงสวนประตูเข้าไปเลยครับสกอร์เสมอ2-2ครับโอ้โหของคมสันนิกุลรำอ้าวแล้วโอ้โหแม่จังตามมาแก้ไขเกือบแล้วกลายเป็นบอลของทางด้านราชวินิตบางเขนแล้วต้องตัด
ฟาวล์รวมครั้งที่4ของโรงเรียนปทุมคงคา
ต้องเข้ามาตัดฟาวล์เลยครับ ลูกนี้ของ ราวิทบางเขนหลอกให้กับทางด้านของคูชิตยิงโอ้โหยิงปาเสียบเสาเข้าไปเลยครับผ่านกำแพง
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนราชวินิตบางเขนได้แก่ผู้เล่นหมายเลข7ภูชิสขุนสาครนะครับทำให้ราชวินิตบางเขนขึ้นนำเป็น3-2นะครับในช่วงท้ายเกมของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
โอ้จากลูกฟรีคิกครับมีวิ่งหลอกหนึ่งคนแล้วแปสวนเข้าไปเลยนะครับ เอาแล้วครับมามีเป็นทางด้านของราวิทบางเขนขึ้นนำแล้วครับในช่วงท้ายเกม แล้วเป็นหมายเลข20ครับกฤษดา ต้องยัดอย่างเดียวแล้วยิงไปก็หมดเวลาครับโอ้โหเรียกว่าเป็นทางด้านของราวิทบางเขนครับเอาชนะปทุมคาไป3-2ครับ